นี่นะผมนะ เสียงอะไรไม่รู้นะผมนะ ก็ดังมากนะผมนะ สวัสดีครับผมนะสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะ วันนี้ผมก็ได้มานอนอย่างบ้านยายปอบ คืนนี้ ตอนมาคนเดียวนะผมนะเดี๋ยวรอสักพักไม่รู้เพื่อนกับว่าจะมาไม่รู้จะมาบ้างนะก็ต้องรอดูนะผมนะ ก็ ตอนนี้นะผมนะก็ดึกมากแล้วนะก็ดึก ผมมามันก็ดึกมากแล้วประมาณ สองทุ่ม 42นะ ก็คืนนี้ผมก็จะ มานอนชิวๆหนึ่งวันนะบ้านยายปอบนะผมนะก็คือ ก็ห่างจากบ้านคนพอสมควรนะผมก็เข้ามาเขตป่านะผมนะก็อยู่ข้างลำธารนะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะผมนะผมก็ลงมาเทสลงมานอน คืนนี้ผมก็ลงมานอนนะผมนะมานอนบรรยากาศในป่า ผมเคยไว้ยายปอบนะก็คือในป่าลึกนะมันนี่ ก็ห่างจากบ้านคนพอสมควรเหมือนกันนะผมนะก็ งั้นแล้วผมนะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนะผมนะ ก็ ถ้าเจออะไรก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายดูพูดดูนะผมนะตอนนี้ผมก็ ไปเราจะไปแล้วผมนะไป นี่นะผมนะแล้วผมก็ได้เดินทางมาถึง อย่างบ้านยายปอบแล้วครับผมนะ นี่จะเป็นโอ้บรรยากาศคือรอบๆจะเป็นกอไผ่เพราะนั้น คือตอนนี้ผมปิดไฟนะนี่ รอบๆนะจะมี กายนะผมนะ นี่เลยนะผมนะ คือมันปูนะผมนะ ตอนนี้ ผมนะ ทุกที่นะผมนะ คือตั้งศาลนี้ไว้นะผมนะ ก็นะผมนะเราจะเดินไปดูทางอะไรนะผม ไปเดินดูรอบๆให้ดูรอบนะ ไม่เจออะไรหรือเปล่านะ วันนี้ก็จะเป็นป่านะผมนะ ปิดไฟข้างบน นี่นะผมนะบริเวณบ้านนะ มีกอไผ่นะ เสียงวะ จะมีเสียงเพื่อนนะ ผมไม่อยากรถเขาไปจอดนี่นะ ข้างบ้านยายปอบนะ คือเสียงอะไรไม่รู้เพื่อน เสียงมันจะฟังนี่นะ ก็นะ ผมเองก็ไม่ได้มารบกวนเขาอย่างใดนะผมก็ ขอเข้ามาพักนี้สักคืนนึงนะผมนะ ผมไม่ได้มารบกวนเขาก็ ต้องขอสถานที่นะ ขอมาพักอาศัยหนึ่งคืนนะครับผมนะ นี่นะผมนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆบ้าน ช่วงหน้าบ้านนะผมนะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเก่า นี่ก็จะเป็น ตัวบ้านนะ ซึ่งตอนนี้สังกะสีก็ผุพังแล้วนะมากแล้วนะผมนะ นี่ก็จะเป็นทำที่นั่งนะผม นี่จะเป็นต้นคูนนะผม ตรงนี้เป็นลำธารนะผมนะ เป็นลำธาร นี่ก็ จะเป็นมา ว่านั่นเหมือนว่านที่นี่อันนี้จะเป็นต้นกระเด็กต้นกระทือหรือเปล่านะ ที่เขาเอาดอกมาจิ้มน้ำพริกแล้วก็เอาต้นมาต้มจิ้มน้ำพริกนะผมนะ น่าเป็นต้นกระทือ มานั่นมั้ย ก็เดาๆนะผม นี่ก็จะเป็นต้นที่ว่าเขาเลาะอันนี้ป่ะ ใส่มะกอกป่าใช่ไหม นี่เป็นมะกอกป่านะฮะ ส่วน นี่ เป็นรอบๆบ้านนะครับผมนะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะ ไปล้อมรอบบ้านนะผมนะ นี่นะฮะ โอ้ถึงบ้านนะผุมากแล้วดู คือ ไม่มีคนอยู่เวลาแล้ว ก็ คือกลายเป็นบ้านผุพังนะผมนะ ต้นไม้นะมัน นี่ก็เหมือนจะเป็นมะกอกอีกหนึ่งต้นนะ รอบบ้านนะผมนะ ก็ยังไงเราจะขึ้นไปผูกเปนะผมนะ ผูกเปนี่ นะครับผมนะนี่เพื่อน อันนี้เป็นไม้หุ้มใช่ไหม เนี่ยหนาไม่หนาเพื่อนดูดิ คือเหมือนมี เข่าไม้ไผ่มันพาดนะทำเป็นราวผ้านะผม เนี่ย เดี๋ยวนะ ก็จะเป็นนี่เพื่อนไหม ไม้มันหุ้มแล้วนะก็เลยต้อง มันก็เลยผุแล้วมันก็เลยหักนะ ไปครับผมเราจะขึ้นไป ปลุก ไปกันนี้ครับผม ก็นะครับผมนะเราได้ปลูกเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็จะดูกันเพื่อนนะ รอบๆบ้านนะครับ นี่นะ ดูบ้านยังดีเลยนะผมนะ พรุ่งนี้อาจจะโดน พวกน้ำฝนตกนะผมนะ กัดก่อนนะผมนะ อะไรนะ ตัวบ้านยังดีนะผมบางส่วนนะ โรงครัวนี่ ก็เหมือนมี คนมาก่อไฟนะผมนะ มาก่อไฟมาหุงข้าวทำอาหารนะ ยังมีพวกไข่ไก่นะพวกนี้เนี่ย เปลือกไข่นะผมนะ นี่ไฟแช็กด้วยนะ ดูดิ มันอาจจะโดนน้ำนะผมนะ ฮะ มาแล้วนะผมนะ ก็มันเหมือนแล้วเหมือนเดิม ก็จะมีนะมันมีคน ตั้งตาทำหาทำหากินนะผมนะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรกินนะ เดี๋ยวเรา เฮ้ย เดี๋ยวเราพักกันนะผมนะ เดี๋ยวเราเจออะไรแล้วเราจะ ถ่ายเก็บเพื่อนๆดูนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เรามามืดแล้ววันนี้ฝนตกมากนะผมนะ ก็อ่ะผมเจอแล้วผมจะถ่ายมันดูครับผม นี่นะผมนะ เสียงอะไรไม่รู้นะผมนะ ก็ดังมากนะผมนะ ดังมากนะเพื่อนนะ สะดุ้งตื่นเลยนะผมนะ มันดังเหมือนไม้หักนะ ไม่รู้มันดังจากฝั่งไหนนะผมนะ คือผมถ่ายไม่ทันเลยนะผมนะประเด็น ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนนะ แต่คือดังมากเลยเพื่อน บอกเลยว่าคือดังมากอะ คาดว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้นนะ อาจจะเป็นไม้แห้งยืนต้นนะ แต่ช่วงฝนตกแล้วรากมัน ไม่แข็งแรงนะ บอกว่า คือเสียงมันหนักตกใจเลยนะผมนะคือดังมากนะ ก็ครับผมนะ คือเสียงดังมากนะผมนะ ดังเลยนะผมอยู่ ครับผมเมื่อกี้นะผมนะ ก็ต้องบอกเพื่อนนะผมนะ คือเมื่อกี้ดังมากนะ ซึ่งโอ้โหผมก็เพิ่งตื่นนะ ไม่รู้ว่าจะ จับความได้นะมันจะฟังไหน แต่มันคือเสียงดังมากนะผมนะ อาจจะเป็นพวก มาจะฟังกอไผ่นะ อาจจะเป็นพวกไม้หักนะ แต่รอบแรกน่าจะเป็นไม้หักนะ ได้เสียงไม้หักนะมึง ว่าดังมากนะ ก็ตอนนี้ก็เวลา ตี 2:21 นาทีนะผมนะ ลมแรงนะผมนะ พอเมื่อกี้นะผมก็คือติดสะดุ้งตื่นนะผมก็คือดังมาก เอาเป็นว่าผมนะ ถ้าผมได้ยินเสียงอะไรหรือ ได้ยินแล้วผมไปถ่ายเป็นฟังอีกทีนะผมนะ ตอนนี้ผมก็จะขอนอนต่อนะ เดี๋ยวถ้าผมได้ยินเสียงอะไรนะ ผมจะถ่ายมันดูทีนะผมนะ เดี๋ยว เจอกันที ครับสวัสดีนะผมนะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม นะก็หลังจากที่ว่าผมได้ยิน เสียงเมื่อคืนนะ เสียงอะไรไม่รู้ดังมากเลยนะผมก็ จากนั้นผมก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรกันนะ ก็มี ช่วงเช้าเนี่ยเสียงอะไรผมตื่นมานะ มันมีเสียงวิ่งนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะผมนะคือ ไม่เห็นตัวนะผมนะก็วิ่งในป่าแล้วไม่รู้ตัวเลยนะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะผมนะที่เรามาใช้ชีวิตใน ป่า ในบ้านร้างนะผมนะของบ้านยายปอบนะ ก็ประเด็นก็ไม่มีอะไรมากนะผมนะ ก็เห็นพวกสัตว์ป่าวิ่งมั่งแล้วก็มีเสียงเหมือนไม้หักนะผมนะ แต่ก็ดังมากนะแต่ เราไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นเวลาที่ ตื่นสายนะผมนะมันตื่น 7 โมงกว่าแล้วครับผมนะ ก็เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมนะ นกร้องเยอะมากเลย อยู่ในป่าในวิวธรรมชาตินะครับผมนะ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะผมนะชอบ คลิป นอนป่า ก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมนะ หรือ FC เที่ยวป่าคนไหนนะผมนะอยากจะมานอน ในป่าเขตสวนผึ้งนะผมนะก็ทักมาได้นะครับผมนะ ก็ ยินดีมาได้ครับผมนะก็ผมจะพา ไปเดินป่านะผมนะเขตนี้แถวนี้นะ ก็ ต้องบอกว่าป่าแต่ละที่นะผมนะของอย่างเช่นของภาคกลางจังหวัดสวนผึ้งเอย ทางภาคเหนือ ภาคใต้นะป่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะ ความอุดมสมบูรณ์จะต่างกันนะผมนะทางเชียงใหม่เชียงรายตากนะผมนะ พวกเพชรบูรณ์นะมันก็ จะต่างกันป่า พื้นป่ามันจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะผมนะ เดี๋ยวก็ต้องห่วง ถ้าเรามานอนบริเวณนี้นะผมนะถ้าเป็นพวก แบบถนนใหญ่นะเราก็จะยินเสียงรถ ถ้าพวกรถท่อดังๆนะผมนะพอพวกนี้มันจะ ดังไกลนะครับผม ก็นะผมนะเอาเป็นว่าเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมนะเพื่อมีกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ ก็ถ้าคนจะสนใจอยากมาเที่ยวก็ทักมาได้นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวผมไปเดินทางกลับแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ปีหน้าครับปีหน้าก่อนไปครับ